เหรอรู้แล้วได้แค่นี้นะหมวยลองโทรมาบอกว่าหมวยใหญ่ฟื้นแล้ว
ไปโรงพยาบาลกันเลย
ไป <laughs> เฮ้ยน้าเป็นตำรวจตั้งหลายปี นัดเดียวยังไม่เคยยิงเลยซื่อหลงนี่ร้ายกาจเล่นและเชียนรูเล่นกับเขาด้วยยอมนายจริงๆ
งานนี้คุณเจียงเป็นพระเอก จะอยู่ในแก๊งซื่อเหลียนตั้งนาน ไม่เคยเห็นสร้างจงโกรธขนาดนั้นเลย
ดูชิวจอดรถก่อน เรามาคุยกันหน่อยสิ
มีอะไรเหรอคุณเจียง
นายหมายความว่าไง ฉันเห็นนายเป็นพี่น้องนายเห็นฉันเป็นไอ้งั่ง นายบอกว่าถ้าเจอตัวแล้วจะโทรบอกฉันทันทีฉันรอนายอยู่ที่กองถ่ายทั้งวัน เห็นฉันเป็นอะไรฮะ
ไม่บอกนายเพราะไม่อยากให้นายเสี่ยง นี่นายเป็นเจ้าพ่อนะ เกาปินเป็นตัวอะไรก็แค่ตัวกระจอก
นายพูดอะไร
เฮ้ยนี่
โอ้ นี่ซื่อหลงมีอะไรวางปืนแล้วค่อยๆพูดกันสิ
ฉันถามว่านายพูดอะไร ฉันยอมเสี่ยงตายเพื่อช่วยนาย ฉันเอาชีวิตไปเสี่ยงเล่นรัสเซียนรูเล็ต ฉันกลัวจนฉี่จะราด ฉันจะให้นายได้ลองความรู้สึกที่เล่นรัสเซียนรูเล็ตบ้าง
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย
เฮ้ย
ฟัง
เฮ้ย เฮ้ย
ตีบทแตกใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย
ปืนพร้อมหรือยังเอามาเร็ว
ผู้กำกับปืนมาแล้วค่ะ
เรื่องร้ายแรงขนาดนี้ทำไมเพิ่งบอก ได้ ไปเดี๋ยวนี้
อุปกรณ์เข้าฉากเหรอฉันเห็นนายเป็นพี่น้องไม่อยากให้นายไปเสี่ยงแต่นายเอาปืนมายิงหัวฉันเล่นเนี่ยนะ
เฮ้ยโลกออกไปทีเฮ้ย แม่
ตอนนี้เจ้ากันแล้วนะ ฉันยอมเสี่ยงตายไปช่วยนาย คราวหน้าถ้ามีเรื่องร้ายแรงอีกถ้ายังไม่บอกฉันฉันจะเอาของจริงไปเล่นด้วย
ได้เลยแล้วตั้งแต่วันนี้ฉันทำอะไรฉันจะไม่ลืมเรียกนายเลยดีไหม
นายพูดเองนะ
ต้องใช้บัตรเครดิตใช้นี่ก็จะเรียก
ขอให้จริงเหอะ
ฉันจะไปหาคุณหนูใหญ่ก่อนได้ไหม
ได้ไป
ไปสิ
นะชางฝากจัดการปืนด้วย ไม่งั้นไปถึงโรงพยาบาลตำรวจเห็นเข้าไปเรื่องแน่
ได้เดี๋ยวน้าจัดการเองหมอใหญ่เป็นไงบ้างโทรบอกหน่อยนะ
ได้ครับ
นี่แหละพี่น้องกัน
ดื่ม
ครับท่าน
วิกเตอร์ คุณอุตส่าห์ให้ลูกน้องไปเชิญผมมาคงไม่ใช่แค่ดื่มไวน์หรอกมั้ง
ผมไม่ชอบอ้อมค้อม ผมชื่นชมความสามารถของท่าน ผมคุยกับคณะกรรมการบริษัทแล้ว บริษัทรักษาความปลอดภัยในเครือข่ายต้องการประธานบริหารงาน